อย่างกับหลุดออกมาจากในหนังส่องเจ็ดสาวคนดัง แปลงโฉมเป็นตัวละครยอดฮิตในวันฮาโลวีน ฮาโลวีนทั้งทีก็ขอแฟนซีแบบจัดหนักกันสักหน่อย แต่เหล่าดาราสาวเหล่านี้จะแปลงโฉมเป็นตัวละครดังๆตัวไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 7 ลิซ่าแบล็คพิงค์ไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยคนนี้ก็ไม่พลาดที่จะแปลงโฉมต้อนรับวันฮาโลวีนในปีนี้ด้วยเช่นกัน โดยเธอนั้นได้สวมบทบาทเป็นตุ๊กตายอดฮิตจากซีรีส์ดังอย่าง Squid Game นั่นก็คือตุ๊กตายองฮีในเกม AEIOU นั่นเอง บอกเลยว่าตุ๊กตายองฮีเวอร์ชันนี้น่ารักจนลืมความหลอนจากในซีรีส์ไปเลยทีเดียว อันดับ 6 โบเมลดา นางเอกสาวขาสวยคนนี้ก็ขอสลัดลุคลุยๆหวานๆ มาเป็นแนวเซ็กซี่ขยี้ใจกับลุคตัวละครในโลกของซูเปอร์ฮีโร่จากเรื่องแคทวูแมนนั่นเอง บอกเลยว่ามานิ่งๆ แต่เลิศสุดๆ เอาเป็นว่าฮาโลวีนปีนี้ใครเห็นก็เป็นต้องใจสั่นอย่างแน่นอน อันดับ 5 บัวสิรินทิพย์นางเอกสาวตัวเล็กที่ฮาโลวีนปีนี้ก็ขอเปลี่ยนลุคมาให้ชมกันถึง 2 ลุคด้วยกัน นั่นก็คือลุคตัวตลกจากเรื่องอีดที่มาเบาๆ เป็นแค่น้ำจิ้มไปก่อน แต่ก็ถือว่าเลิศมากๆ ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะจัดเต็มแปลงโฉมเป็นอีกหนึ่งตัวละครจากอนิเมะเรื่องเนซึโกะคามาโดะที่ต้องบอกเลยว่าเหมือนสุดๆราวกับหลุดออกมาจากอนิเมะเลยก็ว่าได้ อันดับ 4 ใบเฟิร์นพิมชนก นางเอกสาวที่ฮาโลวีนนี้ไม่ขอใช้เดียว เพราะปีนี้เธอขอมาแบบแพ็คคู่กับพระเอกหนุ่มคู่จิ้นอย่างนายณภัทรที่ขอคบเป็นสวีนีทอดและมิสซิสเลเวตจากภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องสวีนีทอดนั่นเอง งานนี้สาวใบเฟิร์นกับหนุ่มนายณภัทรก็จัดเต็ม ยันเสื้อผ้าหน้าผมโทนภาพก็ออกสีมนๆเห็นแล้วก็ชวนให้ระแวงหลังกันเลยทีเดียวอันดับ 3 เบลล่าลานีนางเอกสาวคนนี้ก็ไม่พลาดเพราะฮาโลวีนปีนี้ก็ขอจัดเต็มด้วยลุคแซ่บๆอย่างเมดูซ่าที่ถูกนำมาสร้างเป็นละครและภาพยนตร์จนโด่งดังอย่างมาก งานนี้สาวเบลล่าก็เลยขอจัดเต็มเครื่องหัวสุดอลังการ ถ้าเป็นเมดูซ่าตัวจริงหลายคนก็คงจะไม่กล้าสบตา แต่ตอนนี้ต่อให้จะต้องกลายเป็นหินก็ยอม เพราะเมดูซ่าตัวนี้สวยจนหยุดมองไม่ได้เลยจริงๆ อันดับ 2 อั้มพัชราภา นางเอกสาวสวยตลอดกาลที่ปีนี้ก็ยังคงความสวยอยู่เสมอ เพราะเธอก็ยังคงเลือกตัวละครในตำนานอย่างเอลที่ถูกนำมาอยู่ในภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องอย่าง Hobbit และ Lord of the Ring เป็นต้น โดยงานนี้คุณแม่อ้ำก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะก็จะเต็มทั้งเล็บหูแหลมๆ ชวนขวัญกระเจิง แต่ดูรวมๆแล้วก็กลับสวยสะดุดตาจนละสายตาไม่ได้ซะอย่างนั้น อันดับ 1 ไมค์ดาวิกา นางเอกสาวลูกครึ่งที่ฮาโลวีนปีที่แล้วเธอก็มาในลุคนางฟ้าสุดสวย กระชากใจหนุ่มๆกันไปเป็นแถวๆมาแล้ว แต่ปีนี้ก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อย เพราะเธอขอจัดเต็มกับลุคเด็กสาวสุดสะพรึงจากเรื่องออแฟนที่จะมาเขย่าขวัญแฟนๆให้วิ่งหนีกันเตลิด แต่ดูไปดูมาลุคนี้ก็ไม่สามารถลดความสวยของเธอได้เลยจริงๆ